สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสายหน้านะครับ หรือที่เรียกกันว่าสาย shock lead นะครับ ถามว่า จำเป็นไหม นะครับ ตอบเลยว่ามาก <laughs> แต่ถามว่าไม่ใช้ได้ไหม ก็ตอบเลยว่าได้ นะครับ เมื่อก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ สายหน้าเหมือนกันในการตกปลานะครับ แต่พอลองได้ใช้ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก คือหลักๆเลยคือกิ่งไม้เนี่ย คือโอกาสที่จะพัน น้อยมากนะครับ ตอนผมต่อตอนที่ไม่ต่อนี่คือถ้าติดกิ่งไม้นี่คือ 90% พันนะครับ ดึงขาด อาจจะเสียเหยื่อได้นะฮะ แล้วก็ที่เห็นประโยชน์หลักๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนปลาชาร์จนะครับ ตอนปลาชาร์จเนี่ยโอกาสที่เราวัด แล้วมันซับแรงที่จะไม่ให้ สาย PE ของเราขาดเนี่ย คือสูงมากช่วยได้ดีมากนะครับ ก็ประโยชน์หลักๆผมก็เห็น2อย่างนี้แหละครับ ก็เลยต่อเรื่อยมานะครับ ก็พอดีว่ามีน้องๆนะครับ ที่ตกปลาด้วยกันนะครับ จะให้ผมสอนผูกนะครับ ต่อสายหน้า ผมก็เลยทำเป็นคลิปเลยดีกว่า เผื่อ น้าๆท่านใดมือเก่ามือใหม่นะครับ ก็ได้ดูก็เอาไปฝึกต่อกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับผม ก็แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้ขนาดไหนนะครับ สายช็อคหน้านะครับ เลือกใช้ขนาดไหนสาย BE เบอร์อะไรนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมนี่ก็ผมจะเลือก จากสาย PE นะครับ ที่เราใช้นะครับในรอกตกปลาของเรานะครับ เราก็ดูว่าเบอร์อะไรนะครับสำหรับผมนี่ก็ถ้าว่า PE ต่ำกว่าเบอร์ 1 นะครับ ก็คือ 1 ลงไป นะฮะ 0.8 0.6 นะครับ ผมก็จะเลือกสายช็อคไม่เกิน 30 ปอนด์นะครับ 30 ปอนด์ลงไป นะฮะ 25 20 ปอนด์เนี่ย คือใช้ไม่เกินสายเบอร์ 1 นะครับ แต่ถ้าผมใช้สาย PE เบอร์ 1 ขึ้นไป 1.5 2 3 ผมก็จะเลือกสาย PE 30 ปอนด์ขึ้นไป นะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกแบบนั้น นะครับ ที่ผมมองนี่คือสายช็อคหน้านี่ ต้องใหญ่กว่าสายเมนนะครับ เพื่อการต่อที่แน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ ครับ แล้ววิธีต่อนะครับ วิธีต่อ ของสายช็อคเนี่ยมีหลายแบบเลย ตอนผมต่อใหม่ๆผมก็เปิด YouTube ดูนี่แหละครับ ก็มีอยู่2แบบนะครับหลักๆเลย คือแบบก่อนนะครับ จะแบบพับนะครับ เขาจะพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็พัน กับอีกแบบหนึ่งก็คือไม่พับนะครับ ต่อสายตรงๆไปเลย นะครับ เขาจะเรียกว่าการต่อ GT นะครับ ถามว่า GT แปลว่าอะไร นะครับ ตอบเลยว่า ผมไม่รู้ นะครับ แต่ว่าก็รู้แค่ว่า มันไม่พับ นะครับ ไม่พับนี่คือ GT แหละ นะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าสำหรับน้าที่ยังไม่รู้ว่ามันดีกว่ากันตรงไหนนะครับ แบบพับกับแบบไม่พับนะครับ ผมจะเรียกแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ จากที่ใช้ดูเนี่ยคือแบบพับเนี่ยโอกาสที่มันจะ สะดุดไกด์นะครับ ตอนขว้างออกไป มีสูงนะครับ มีสูงมาก คือจะสะดุดไกด์ บางคนที่เคยได้ยินมาก็ ห่วงไกด์ข้างในหลุดไปเลยนะครับ ตีแรงมาก แต่อีกวิธีหนึ่งที่ไม่พับนะครับ ที่วันนี้เราจะมา สาธิตให้ดูนะครับ ก็คือเป็นแบบไม่พับ นะครับ ข้อดีของมันนี่คือขว้างไปมันจะไม่สะดุดไกด์นะครับ แต่มันก็จะมีตอนดึงเข้าไกด์นิดหน่อยนะครับ ตอนขาดึงเข้า ซึ่งขาดึงเข้านี่เราก็ไม่ได้ใช้แรงมาก มันก็ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ แต่ตอนขว้างไปนี่คือไม่สะดุดไกด์แน่นอนนะครับ แต่เสียงก็จะมีบ้างนะครับ มันเป็นเสียงของการสีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ สำหรับ มือใหม่ๆที่ข้องใจว่าจะมีปัญหาไหม ตอบเลยว่า ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ เสียงตึ๊กก๊กกักนะครับ สำหรับการต่อวิธีนี้ก็มีหลายแบบนะครับ แต่จุดหมายเนี่ยคือ จบแบบเดียวกัน นะครับ แต่การจับการพันนี่มีหลายแบบนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าที่อยากจะ ต่อแบบ GT นะครับ ต่อแบบ ไม่มีปม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มีสาย ช็อคนะครับ เบอร์ 40 นะครับ วันนี้ที่เลือกใช้ กับสาย PE เบอร์ 2 นะครับ ก็อันดับแรกเลยก็เราก็ ปล่อยสายมาสักประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ ประมาณ 30 เซนนะครับ ปล่อยสายทิ้งออกมานะฮะ แล้วก็สำคัญเลยก็ ใช้น้ำลายนะครับ ลูบให้มันเปียกนะครับให้มันชื้นหน่อย ถามว่าทำไมต้องใช้น้ำลายลูบให้มันเปียกนะครับ เนื่องจากสาย PE เนี่ยมันเป็นสายผ้านะครับ มันจะพองตัวนะครับ ถ้าใช้น้ำลายปุ๊บนี่มันก็จะรัดตัวนะครับ จะมีผลในการดึงนะครับทำให้แน่น บางคนไปฝึกแล้ว หลุดนะครับ ก็อาจจะเป็นผลมาจากสายมันพองนะครับตอนดึงมันจะไม่แน่น นะครับก็มาเลยนะครับ จับสายช็อคนะครับ โผล่มาสักมัน 2-3 นิ้วนะครับไม่ต้องเยอะเปลือง ก็พาดไปเลยนะครับ พาดเฉยๆเนี่ยนะครับธรรมดา อย่างนี้นะ พาดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ฝั่งปลายสายนะครับ ช้าๆนะครับเราจะเน้นๆช้าๆเลย คือดูแล้วเข้าใจเลย นะครับแล้วก็วนนะครับวนล่างเลย วนขึ้นไปกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ เอานิ้วโป้งนิ้วชี้นี่จับไว้ ปล่อย นะครับ แล้วฝั่งสายเมนเนี่ย นะครับก็วน กลับทางกันนะครับแล้วก็ เอานิ้วโป้งนิ้วชี้จับไว้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ คือสเต็ปการถักเป็นอย่างนี้แค่นี้นะครับ ง่ายๆ นับ1นะครับ ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับวนขึ้นไป จับไว้ฝั่งนี้วน ล่างกลับมานะครับ จับไว้นับ2นะครับเหมือนเดิมทีนี้เราเหมือนเดิมเลย วนขึ้น ซึ่งจะสวยจะมากจะน้อยคือการที่เอานิ้วจับนะครับเรียงให้มันตรงนะครับ แต่ว่าไม่สวยไม่เป็นไรนะครับอยู่เหมือนกัน นะครับ5แล้ว ถามว่าเท่าไหร่ ยาวไหมเยอะไหมกี่รอบนะครับ สำหรับผมนี่คือแค่10ก็พอนะครับมันจะได้แคบๆนะครับ ตอนที่เรางอโค้งงอมันจะได้สะดวกหน่อย นะครับเมื่อได้10รอบแล้วนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะที่เราถักไปตะกี้นะครับ มันจะถักกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่แค่นี้นะครับประมาณ10รอบนะครับจะได้ประมาณเซนหนึ่ง นะฮะ สำหรับผมคือใช้แค่นี้นะครับไม่หลุด นะครับ ทีนี้ก็ส่วนสำคัญละ นี่คือถักเฉยๆนะครับ ส่วนสำคัญนะครับอันนี้สายหลักนะครับ จะเข้ารอกนะครับ เราก็คือจับแนบกับ สาย Shock Lead นะครับอยู่อย่างนี้นะ สายที่ห้อยก็ห้อยไว้อย่างนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับเราพันง่ายๆเป็นปมง่ายๆนะครับ ก็จับฝั่งที่ห้อยนะครับปลายสายนะครับ วนเหมือนเดิมนะครับ วนขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นช่องธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็สอดมันลงไปเหมือนเป็นเงื่อนธรรมดานะครับ แล้วดึง นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ดึงช้าๆนะ ให้มันชิด ดึงให้มันชิดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วดึงเลย อันนี้ก็ให้น้ำหนักหน่อยนะครับ คือดึงให้แรงนิดนึง คือไม่ต้องแรงมากนะครับไม่ต้องเค้นนะครับ อ่ะดึงละ นะครับมันก็จะเหมือนกับหยุดให้มัน หยุดให้ส่วนที่ถักตะกี้มันอยู่กับที่นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้สายหลักนี่คือเราปล่อยไปเลย นะครับแต่เราจะวนทับมันไปนะครับ พันทับมันไป เมื่อตะกี้เราวนมาทางนี้แล้วนะครับวนมาทางนี้แล้ว นะฮะ เราก็จะวนกลับ นะครับวนกลับแต่ทำให้มีรูนะครับเนี่ยพาดไปมีรู เราก็สอดนะครับ สอดขึ้นไปเฉยๆนะครับเป็นปมปกติธรรมดานะครับ ก็เฉยๆนี่แหละครับ ธรรมดาเลยนะ แต่ว่าแค่ว่า ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าต้องวนกลับไปกลับมาให้ถูกนะครับ ถามว่าถ้าวนผิดสักรอบเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ ก็อยู่เหมือนกัน นะครับแต่มันไม่สวย นะครับเมื่อวนแล้วเราก็ดึง นะครับ แล้วก็เล็งปมให้ตรงกันนะครับจะได้สวย ก็ดึงเลย ดึงแรงนิดนึง นะครับใช้ฟันนี่แหละดึงนะครับ เนี่ยมันก็จะหยุดนะครับ เริ่มนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้เรา ไปทางไหนล่ะ ทีแรกมาทางนี้ทีสองไปทางนี้นะครับ ทีสามก็ไปทางนี้นะครับ ใช่เปล่าวะ ใช่อ่ะ วนนะครับเหมือนเดิมให้มันมีห่วงธรรมดานี่แหละครับ วนกลับมานี่สอดไปนี่ นะครับ จับมาอ่ะเนี่ยมาละนะครับ ก็ดึง ปึ๊บเนี่ยนะครับ และใช้ฟันดึง นะครับให้มันชิดกัน ปึ๊บ ตะกี้ไปทางไหนละตะกี้ไปทางนี้นะครับ ทีนี้เรากลับทางมาทางนี้ นะครับคือที่สำคัญคือสลับกันให้ถูกแค่นั้นนะครับ ก็ช้อนขึ้นไปมีรูห่วงสอดลงมานะครับแล้วก็ดึง ให้เล็งให้ปมให้ตรงกัน นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ คือนี่ก็จะจบละ นะครับ แต่ไฮไลท์นี่อยู่ตอนนี้นะครับ คือทั้งหมดที่ทำมานี่คือการ ถักเรียงมันไปนะครับ แล้วก็จบสายเฉยๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แบบนี้แหละ ทีนี้ถึงไฮไลท์นะครับ น้ำลาย <laughs> เอาให้เปียกเลยนะครับ ชุ่มเลย ยิ่งชุ่มยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเราจะดึงแล้วนะครับ คือสำคัญอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรียงสวยงามแล้วนะครับ ก็คือตะกี้ก็ทำเหมือนชุยๆนะครับ แต่ก็สวยนะครับ ก็ลองดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ลืมบอกนะครับตะกี้ที่พันจบตรงนี้กี่รอบนะครับ ก็คือเราวนไป วนกลับนับ1นะครับ แล้วก็วนไปวนกลับนับ2นะครับ สำหรับผมคือแค่2นะครับ2ครั้งนะครับ ตอนจบดึงแรงนิดนึง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปนี้ละ นะครับ ทีนี้สำคัญก็คือจะอยู่ไม่อยู่คือตอนนี้นะครับ คือเราจะดึง เนี่ย นะครับ เอาฝั่งนี้พันมือ ฝั่งนี้พันมือ นะครับ แล้วจะดึง นะครับ แต่แนะนำว่าสำหรับฝั่ง PE เนี่ย เราควรมีผ้านะครับ ผ้านี่พันมือก่อน เพราะว่า เคยบาดมือไปแล้ว <laughs> เคยต่อนะครับ บาดมือไปแล้วเรียบร้อย เลือดนะครับ มันคมนะครับ สายฝั่งนี้ ก็พันไป ฝั่งนี้ก็พันมือนะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะสายช็อคนี่มันค่อนข้างจะนิ่ม ไม่เจ็บ ไม่บาดนะครับ แค่นี้นะครับ เขาก็ ไม้ตายเลยทีเด็ดเลย ก็คือใช้น้ำลายนะครับ เอาให้ชุ่มที่สุด นะครับ มันจะได้รัดตัวแน่นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามันเปียกเนี่ย สายมันจะไม่พองนะครับ เราจะดึงแล้วมันจะแน่นนะครับ จะรัด เราก็ดึงเลยครับ ดึงเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ถามว่าดึงแรงแค่ไหน นะครับ ดึงแรงแค่ไหนที่ว่าใช้ได้แล้ว รู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้ว นะครับ ก็ประมาณว่า เราสังเกตดูนะ เมื่อตอนเราดึงเนี่ยมันไม่รูดละ ตอนดึงไปเนี่ยคือไม่รูดละ 1คือไม่รูดละ 2คือเราจะสังเกตที่ตัว ของสาย PE นะครับ มันจะ รัดลงไป ในสายช็อคเลยนะ รัดลงไปเลยเราจะมองเห็นเลยว่ามันจะเป็นคอดเลย รัดเป็นคอดเลย เพราะมันเราดึงปลายเนี่ยดึงปลายเนี่ยมันจะดึงจากข้างล่างเนี่ย รัด สาย PE นะครับ ถามว่ามันอยู่ได้ไงนะครับ ก็ตอบเลยว่ามัน สายเนี่ยมันยืด สายช็อคเนี่ยมันยืดนะครับ ช่วงจังหวะที่เราดึง เมื่อตะกี้เนี่ยคือสายเนี่ยมันยืดยืดนั้นมันก็จะหดลงนะครับ เป็นทฤษฎีปกตินะครับ ถ้ายืดตัวปุ๊บจะหดลง นะครับในช่วงหดลงเนี่ยไอ้สาย PE เนี่ย มันรัดเข้าไปในช่วงที่หดนะครับพอเราปล่อยปุ๊บสายคืนตัวปุ๊บ มันก็จะเหมือนว่าไอ้นี่รัดอยู่ ไอ้นี่ พองตัวขึ้นมันก็จะรัดกันอยู่ นะครับ ทีแรกผมก็สงสัยนะครับว่ามันทำไมมันอยู่นะครับ พอเราสังเกตดูก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็หลุดไหมไม่หลุดแน่นอนนะครับใช้มา2ปีละ นะครับ ผมเล็กด้วย โอเคทีนี้เราก็จะจบละ เราก็ตัดเลย นะครับรูดมา ตอนนี้คือสวยงามมากแล้ว นะครับ ตัดเลยตัดปลายเลยให้ชิดเลยนะครับ ตัดให้ชิดเลย คือเราไม่ลนละเราไม่ลนไฟละเพราะมันอยู่แน่นอน มันเป็นคอดรัดนะครับแล้วปลายเนี่ย ถ้านึกภาพแล้วก็ปลายนี้มันน่าจะบวมขึ้นนิดๆนะครับ เพราะว่าตอนเราดึงอย่างเงี้ยมันรัดไปออกหัวละ นะครับ ทีนี้เราก็จะเก็บละ เก็บสายละ คือเราตัดชิดไปแล้วนะครับ นะฮะ คือไม่หลุดหรอกครับไม่หลุดแน่นอน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งปลายสายเนี่ยเราจะเก็บละ พันเหมือนเดิมเลยนะครับสเต็ปเดิมเลย ไอตอนที่เราเก็บแบบไหนคือพันแบบนั้นเลย นะครับ ตอนที่แรกผมก็ที่ท่องไว้คือมาทางนี้กลับทางนี้1มาทางนี้กลับทางนี้2ครับ2ครั้ง ผมก็ต้องวนมา วนขึ้นไปทางนู้นนะครับเป็นห่วง เอาฟันจับไว้ นะครับ แล้วก็เอาให้มันเข้าไปทับ สายช็อคที่โผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่เราตัดไม่สนิทนะครับ คือตัดให้ชิดยังไงมันก็ไม่สนิทครับมันจะเหลือสักประมาณครึ่งมิล นะครับ เพราะว่าหน้าตัดของกรรไกรเนี่ยมันมีความหนาอยู่ นะครับ แล้วก็พันเก็บก็คือประคองให้มันเข้าไปทับปลายที่เหลือตะกี้นะครับ แล้วดึงเลย ดึงแรงหน่อย ไม่ต้องแรงมากนะครับแต่แรงนิดนึง เมื่อกี้เราขึ้นมานี้แล้วเราย้อนกลับมา วนลงนะครับ นะครับแล้วก็เล็งไปให้มันทับ อันเดิมนะครับ เนี่ยแค่หนึ่งรอบเองก็แทบจะพ้นสายช็อคที่เราตัดตะกี้แล้วนะครับ วนเรื่อยไปนะครับ วนธรรมดานี่นะครับ กลับกันนะครับไปมาไปมานะครับ ผมวนไปละ ผมจะวนกลับไป ทำห่วง นิดนึงนะครับ แล้วเรียงให้มัน ปมตรงกัน นะครับอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อย จบแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ คือมันหลุดปมช็อคมาแล้วนะครับ ช็อคที่เหลือตะกี้นะครับ เราก็จะถักขึ้นไปที่สายเมนนะครับ ถามว่า ถักไปเยอะแค่ไหน นะครับ แล้วแต่นะครับขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับผมก็ประมาณขึ้นไปสักประมาณครึ่งเซนนะครับผมก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับครึ่งเซน นะครับ นี่นะครับ ครึ่งเซนนะครับอ่ะตะกี้ผมลงมาแล้วผมก็ขึ้นไป นะฮะ อันนี้ครับเล็งให้ตรง คือขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงรอบหนึ่งเนี่ย เล็งให้ตรงปมนะครับให้มันเป็นข้างเดียวกันมันจะเรียงกันสวยนะครับ ปมจะเรียงกันสวย แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าใครเรียงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับมันอยู่แล้วนะครับแต่แค่มันไม่สวย นะฮะ ตะกี้เอาลืมเลย ตะกี้ลงแล้ว เอาขึ้นนะครับขึ้นวนธรรมดานี่แหละครับนี่แหละครับวนธรรมดานี่แหละ ปึ๊บ ลงล่างนะครับ ลงล่าง นะครับสอด ต่อธรรมดานะครับ ขึ้นบนธรรมดา ช้านะครับเราไปช้านะครับเราเข้าใจนะครับคนที่ มือใหม่นะครับ ผมไม่เปิดคลิปดูนี่มองไม่ทันสักทีนะฮะ ตอนนี้ก็มีโอกาสก็ได้ทำคลิปให้นานาดูนะครับ นี่นะครับสำหรับผมนี่คือจบแล้วนี่นะ แบบ GT นะครับฝรั่งเขาว่างั้นนะครับ แต่คนไทยก็คือต่อแบบไม่มีปมนะครับ จบแล้วนะครับเราตัดเลย ตัดสาย BE เลยนะครับ สาย BE นี่ก็ตัดเผื่อสักนิดนะครับ เหลือไว้สัก2 มิลนะครับ เหลือไว้อย่างนี้นะครับ โดๆสักหน่อยนะครับ ถามว่าเหลือไว้ทำไมนะครับ ก็คือเราจะใช้ไฟแช็กลนนะครับ ถ้าเราเหลือไว้น้อยนี่ลนไปโดนสายเมนนี่คือเละนะครับ เราก็ให้มันโผล่มาอย่างนี้นะครับ จะได้ลนง่ายๆนะ อ้าวลมแรงนะครับ ระวังนะครับ ตอนลนนี่คืออย่าให้ลมแรงนะครับ ก็เนี่ย ให้มันเปลวไฟไปโดนนิดเดียวนะครับ มันก็จะขมวด แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ลายแตะหน่อยนะครับ ก็จบนะครับ ก็ทำไมต้องใช้ไฟแช็กลนนะครับ เพราะว่าปลายสาย PE เนี่ยคือมันพองนะครับ มันเป็นผ้า ถ้าเราไม่ลนเนี่ย มันอาจจะหลุดออกไปนะครับ หลุดก็ไม่มีผลนะครับ หลุดก็หลุดไป แต่ปมเราไม่หลุดแน่นอนนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่แน่นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือน้าๆท่านใดที่ไม่เคยต่อแบบ ไม่มีปมนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่ยากนะครับ คือถ้าคนไม่เคยต่อนี่คือคิดว่ายากนะครับ เลยไม่ต่อ นะครับ แต่ว่าถ้ารู้วิธี ก็ไม่ยากนะครับ สำคัญเลยคือตอนดึงนะครับ ตอนดึงเมื่อสักครู่นะครับ ไฮไลท์เลย คือถ้าดึงให้รัดแล้วเนี่ยคือยังไงก็ไม่หลุดนะครับ นะที่เคยต่อแล้วหลุดนี่คืออาจจะเพราะว่าไม่ได้ดึง หรือดึงไม่ถึงมัน นะครับ ก็ลองดูนะครับ คลิปนี้ก็ คาดว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่ และมือเก่านะครับ ที่ยังไม่เคยต่อ เงื่อนแบบนี้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ ถ้าน้าๆ จะต่อนะครับ ก็คือว่า เอาไปให้เพื่อนต่อ <laughs> นะครับ อันนั้นง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม